ในมาตรฐานบัญชียาหลักแห่งชาติกำหนดเอาไว้ว่าฟ้าทลายโจรสามารถใช้ได้ประมาณวันหนึ่งหกกรัมเป็นมาตรฐานต่ำสุดของโรคหวัดธรรมดาครับตามธรรมชาติที่เราเคยใช้มา ยี่สิบ กว่าปีนั้นมันไม่ต้องมีสารแอนโดกราฟอไลท์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันเลยนะครับแม้กระทั่งที่เรือนจำกรุงเทพก็ใช้สารแอนโดกราฟอไลท์ไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองมิลลิกรัมผ่านผงหยาบๆฟ้าทลายโจรนี่แหละครับ มาถึงช่วงเวลาการประยุกต์ใช้ฟ้าทลายโจรนะครับอย่างไรไม่ให้เชื้อลงปอดนะครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องแรกก่อนก็คือว่า ในวันที่เรายังไม่เคยมีการตรวจเชื้อโควิดเลยย้ำนะครับยังไม่เคยตรวจเชื้อโควิดเลย แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเราเป็นเชื้อโควิดหรือไม่ แต่มีอาการใดอาการหนึ่งเจ็บคอมีไข้ครั่นเนื้อครั่นตัว แม้ไม่มีไข้ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่ไม่มีไข้นะครับแต่ปวดศีรษะปวดเมื่อย เนื้อตัวสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นข้อที่เราควรจะสงสัยนั่นคือเรื่องที่หนึ่งคืออาการ ที่แสดงออกสำหรับเราเองที่รู้สึกไม่สบายตัว เจ็บคอแต่เพียงน้อยนิดแล้วสงสัย ใช้ได้ครับ ประการที่สองก็คือวันนั้นเป็นวันที่เราไปทำงานเยอะ แล้วก็ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในที่ทำงานในครอบครัวแต่เรายังไม่รู้ติดหรือไม่ อย่าลืมนะครับระยะเวลาฟักเชื้อสิบสี่วันเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะแสดงอาการและมีตรวจเชื้อได้ในวันไหน ซึ่งมันไม่แน่นะครับว่า เราจะติดหรือไม่ติด ในสถานการณ์สองเงื่อนไขนี้นะครับฟ้าทลายโจรเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ทันทีครับ เหตุผลเพราะว่าในมาตรฐานบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าฟ้าทลายโจรสามารถนำเป็นผงแบบธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องรอสารสกัดเลย สามารถใช้ได้ประมาณวันหนึ่งหกกรัมเป็นมาตรฐานต่ำสุดของโรคหวัดธรรมดาครับ โดยใช้ปริมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อหนึ่งครั้งและสี่ครั้งต่อวัน และปริมาณสูงสุด ก็คือใช้ปริมาณสามกรัมต่อครั้ง และสี่ครั้งต่อวัน สาม สี่ก็สิบสองกรัมนะครับดังนั้นต่ำสุดครึ่งหนึ่งก็คือหกกรัมต่อวันท่านผู้ชมครับหกกรัมต่อวันมันเท่าไหร่ครับ ก็ขออนุญาตเรียบเรียงให้ฟังว่าถ้า ท่านผู้ชมมีฟ้าทลายโจรเป็นผงธรรมดานี่แหละครับ ถ้าหกกรัม แล้วปรากฏว่าแคปซูลนั้นมีขนาดเนื้อยาห้าร้อยมิลลิกรัม เราจะใช้ฟ้าทลายโจรทั้งสิ้น สิบสอง เม็ดครับต่อวัน ถ้า ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ แล้วเราก็แบ่งเป็น สี่ ครั้งครับ ตามบัญชีหลักแห่งชาติที่เราไม่รู้เลยว่าเราเป็นหรือไม่เป็นนะครับ โดย สาม เม็ดต่อครั้งและ สี่ ครั้งต่อวัน เม็ดรองลงมาครับ ใหญ่รองลงมานะครับ คือขนาดแคปซูล สี่ร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเราสามารถจะบริโภคเพิ่มเป็น สี่ เม็ดต่อครั้ง และ สี่ ครั้งต่อวัน ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานสามารถใช้ได้เลย และประการที่สามก็คือในกรณีเม็ดแคปซูลขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เล็กลงมาอีกนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องใช้ในปริมาณ ห้า เม็ดต่อครั้ง และ สี่ ครั้งต่อวันเป็น ยี่สิบ เม็ดนะครับ แล้วถ้าเล็กกว่านั้นอีก ถ้า สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เป็น หก เม็ดต่อครั้ง และ สี่ ครั้งต่อวัน ทั้งหมดนี้ใช้ ห้า วันนะครับ ห้า วันเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ ถ้าวันที่สองเนี่ยมีอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ในวันที่สองนี่แหละครับ จะเป็นวันที่มีความน่าสนใจว่าการแพทย์แผนไทยบอกว่าเชื้อกำเดาการเป็นไข้เนี่ย สี่วันแรกเป็นระยะเวลากำเดา อย่าให้เกินนี้จะไปสู่โรคทางเสมหะ ไม่ว่าเสมหะในคอ เสมหะที่ปอดนะครับ ในสี่วันแรกนี้ต้องกดไข้ให้ลง ดังนั้นในครึ่งทางในสี่วันคือสองวันครับ ถ้าไข้ยังไม่ลงแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม หนึ่ง จำนวนเชื้อเรามากแล้ว สอง ชนิดของเชื้อรุนแรง สาม คนคนนั้นมีภูมิคุ้มกันหรือระบบร่างกายไม่แข็งแรง และ สี่ คุณภาพเนื้อยาแตกต่างกันหรืออ่อนเกินไป สี่ตัวแปรนี้ไม่มีอะไรตายตัวครับ ดังนั้นถ้าในวันที่สองอาการแย่ลง คูณสองครับ ใครที่เคยใช้ สี่ แคปซูลต่อครั้งก็เป็น แปด แคปซูลต่อครั้งไปเลยครับ และ สี่ ครั้งต่อวัน ปริมาณยานั้นถือว่าเป็นปริมาณที่เคยใช้ในบัญชียาหลักแห่งชาติของผงฟ้าทลายโจรแน่นอนและก็คำนวณแล้วมีความปลอดภัยนะครับ ที่สามารถใช้ได้ แม้ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกยึดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมของสารแอนโดรกราโฟไลด์นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฟ้าทลายโจรตามธรรมชาติที่เราเคยใช้มา ยี่สิบ กว่าปีนั้น มันไม่ต้องมีสารแอนโดรกราโฟไลด์ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันเลยนะครับ และแม้กระทั่งที่เรือนจำกรุงเทพ ก็ใช้สารแอนโดรกราโฟไลด์ไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิกรัม ผ่านผงหยาบๆฟ้าทลายโจรนี่แหละครับ แล้วก็สามารถเอาชนะฟาวิพิราเวียด้วยการตรวจเชื้อเจอศูนย์ในวันที่ แปด หลังจากใช้ไป ห้า วันเท่านั้น และที่สำคัญก็คือในขณะที่ฟาวิพิราเวียใช้เวลาถึง สิบสอง วัน ก็แปลว่าฟ้าทลายโจรผงหยาบอาจจะมีประสิทธิภาพดีกว่าสารสกัดโดยรวม เพราะอะไรหรือครับ ท่านผู้ชมครับสารสำคัญหลายชนิดทำงานร่วมกันในฟ้าทลายโจรในผงฟ้าทลายโจร การที่สกัดเอาไปเฉพาะเช่นสารแอนโดรกราโฟไลด์แต่เพียงอย่างเดียว แล้วก็สกัดสารอื่นอย่างเช่นสาร เอ พี สาม ล่าสุดงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าสาร เอ พี สาม ยับยั้งเชื้อโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก แปลว่าถ้าเราตัดมันทิ้งออกก็ไม่ได้ยืนยันใช่ไหมครับว่าจะมีประสิทธิภาพเท่ากับผงแบบเดิมเท่าที่มันเคยใช้ได้ ดังนั้นการใช้ผงฟ้าทลายโจรในยามที่ยังไม่รู้ไม่ได้ตรวจเชื้อเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถใช้ได้เลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หก กรัมต่อวัน โดยใช้แบ่งเป็น สี่ ครั้ง ถ้าเป็นแคปซูล สี่ร้อย มิลลิกรัม สี่ เม็ดต่อครั้ง สี่ ครั้งต่อวัน สอง วันผ่านไปไม่ดีขึ้นในวันที่สอง เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าตัว เพื่อไม่ให้เชื้อลงปอดครับ